วันนี้ก็ตื่นมาแต่เช้าอะครับ มาทำกิจกรรม 2 อย่าง ปกติก็จะออกกำลังกายวิ่งแต่เช้าอยู่แล้ว ส่วนวันนี้ก็จะเปลี่ยนกิจกรรมหน่อย จากการวิ่งก็ จะเป็นการปั่นจักรยานในช่วงแรกนะ แต่ว่าด้วยความมืดของบรรยากาศก็เลยไม่สามารถจะถ่ายให้ดูกันได้ จบจากจักรยานก็ลงมาต่อกันที่กระโดดเชือกครับ ก็จะกระโดดเชือก100 ครั้งต่อเซต ผมจะโดดประมาณ 5 เซต วันนี้ก็จะจบการโดดเชือกไปแล้วก็จะไปต่อกันที่ วิ่งรอบสนามอีก15 นาที ก็จะจบ ภารกิจในช่วงเช้าของวันนี้ เช้านี้ก็ออกมาทำ ตรงนี้นะครับต้องออกกำลังกาย เป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว ก็หลังจากตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะไปจ็อกต่ออีกนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้านไปพักผ่อนแหละ โอเคครับเหลืออีก3เซตไปโดดต่อให้จบ นะครับผม โอเค ก็ครบ5เซตเป็นที่เรียบร้อย เซตละ100ก็500ครั้งถ้วน เดี๋ยวเราจะไปวิ่งต่อรอบสนามที่เดิม อีกประมาณ15นาทีครับ ก็จบสำหรับ เช้านี้ เช้านี้อากาศเย็นสบายนะแต่ คิดว่าฝุ่นน่าจะค่อนข้างเยอะหน่อย ดูจากสภาพอากาศแล้วมัน ขมุกขมัว แต่ก็ อดใจไม่ไหวครับ ก็มาออกกำลังกาย โอเคเดี๋ยวผมเก็บเชือกก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งต่อกันอีก15นาที จ็อกไปสบายๆเรื่อยๆ ตามทางนี่ครับ ไปครับ15นาที
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming.
ครับแล้วก็ครบ15นาทีสำหรับการจ็อกกิ้งนะ ก็สำหรับเช้านี้กิจกรรมก็จบแล้ว เชือกแล้วก็จ็อกกิ้งสบายๆ ก็ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อครับคงไม่ได้มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวเราไปตามดูอีกทีว่า หลังจากนี้จะมีกิจกรรมอะไรเพราะวันนี้มันมีกิจกรรมน่าจะทั้งวันเลย มีภารกิจทั้งวัน ก็ โอเคเดี๋ยวผมขอตัวพักผ่อนก่อนครับ ไปแล้วครับ
I'm here for the ride.
Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
ก็หลังจากวิ่งตอนเช้ามาแล้วนะครับ ตอนสายๆก็จะมานั่งทำงานที่โต๊ะนี้ ก็แต่ก่อนทำงานก็จะดูไฮไลท์ฟุตบอลนิดหน่อยสำหรับคู่เมื่อคืนที่น่าสนใจนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม่บาร์ซ่าก็แมนซิตี้ ส่วนทีมอื่นๆก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ อาจจะแค่ติดตามข่าว ตอนนี้ก็นั่งใช้เวลาตรงนี้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงในการที่จะ ทำงานพิมพ์งานพิมพ์บทความอะไรต่างๆ ตัดวิดีโอบ้างนิดหน่อย ก็จะอยู่ตรงนี้ เกือบครึ่งวันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อในช่วงบ่ายๆ โอเค งั้นก็เดี๋ยวขอตัวทำงานต่อครับผม
But at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover.
โอเค <coughs> ก็ได้เวลากินข้าวเที่ยงครับ วันนี้จะมี ไข่ดาว แล้วก็เขียวหวาน แล้วก็จะมีน้ำพริกมะม่วง อันนี้แม่ทำมาให้ ก็จะเป็นมื้อเที่ยงที่ แสนอร่อยของผม ก็ ไม่รู้เพื่อนๆได้กินยังนะ มาลองชิมไหม อร่อยนะ ขออนุญาตกินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปดูต่อว่าเราทำอะไรต่อหลังจากนี้กินข้าวก่อนดีกว่า จบจากมื้อเที่ยงก็มาต่อด้วยกาแฟทำมือแบบบ้านๆ ตามวิถีทาง slow life นะครับ ก็จะทำแบบนี้เกือบทุกวันก่อนที่จะนั่งดูอะไรเพลินๆต่อในช่วงบ่าย ก็ <coughs> ช่วงบ่ายนะครับ ก็ ไม่ได้ทำงานแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของ entertainment แล้วก็จะดู YouTube ดูหนังบ้างบางวันนะครับ ไม่ค่อยชอบดูหนังเท่าไหร่ แต่ก็จะดู YouTube เป็นหลัก หาความรู้เพิ่มเติมในช่วงบ่าย ก็เป็นเรื่องฟุตบอลเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ พร้อมด้วยกาแฟ เบาๆ ซึ่งไม่ได้แบบนี้ทุกวันนะ บางวันผมก็ต้องออกไป ภาระข้างนอกบ้าง ไปธุระไป หลายๆอย่าง มีนัดพูดคุย นัดประชุม เยอะแยะไปหมด ตอนนี้ว่างอยู่บ้านก็ประมาณนี้ เวลาอยู่บ้านก็ประมาณนี้ ก็ช่วงบ่ายก็จะรีแลกซ์ แล้วก็รอตอนเย็นก็ไปซ้อมบอลอีกนิดหน่อย ก็ ดู YouTube บ้างครับ
สิ่งที่ต้องมองจริงๆเนี่ย
ได้เวลาออกจากบ้านครับ ช่วงบ่ายๆ เดี๋ยว กำลังจะออกไปซ้อมฟุตบอล แต่ว่าก่อนจะไปซ้อมก็อาจจะแวะ แม็ก หาไอติมกินสัก ถ้วยหนึ่งก่อน ก็ตอนนี้มีเวลาอีกประมาณสัก2 ชั่วโมงครับ ก็ ออกจากบ้านตอนนี้ที่บ้านเริ่มร้อนก็เลยออกมานั่งตากแอร์ดีกว่า ก็ไป นั่งแม็กกินไอติมแล้วก็อาจจะ ดูอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะเดินทางไปสนามบอลไปซ้อมบอลสำหรับวันนี้ก็มีนัดน้องๆไว้ ที่สนามนะครับ เขาจะแข่งวันเสาร์นี้ก็เลยจะไป ให้ความรู้อีกนิดหน่อย ซึ่งก็ภาวนาว่าเขาจะได้ประโยชน์จากผมไปบ้างนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าครับ เอาวันนี้ครับ
พัชรี สตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลตคะ
เอาช็อกโกแลตครับ
29 บาทค่ะ รับมา100ค่ะ
โอเคครับ ได้แล้ว ช็อกโกแลตซันเดย์ ของโปรด เกมเป็นไงบ้างครับนอกจาก เมื่อวานนี้อย่างที่บอกนะ สรุปอีกครั้งหนึ่งคือเมื่อวานมันค่อนข้างที่จะ ดีกว่าครั้งแรกที่แกเล่น ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่ามันจะทำให้แกไม่กลัวหรือว่าแกกล้าเล่น การซ้อมวันนี้ก็เข้มข้นพอสมควรนะครับ เริ่มจากการประชุมทีมไปต่อกันที่การวอร์มอุ่นร่างกาย แล้วก็เข้าไปถึงขั้นเทคนิคของแต่ละคนนะครับ ที่จะต้องพัฒนาเพิ่มเติม จบจากเทคนิคแล้วเราก็มาคุยกันอีกพักหนึ่ง แล้วก็ไปต่อกันที่ด้านแท็กติก จบด้วยการยิงประตู สนุกสนานกันเลยทีเดียวสำหรับวันนี้
พร้อมอัพเล่น โอเค ก็ไม่มีอะไรก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ไปกลับบ้านเชิญ
โอเค ก็ตอนนี้ก็จบจากการฝึกซ้อมฟุตบอลในช่วงเย็นแล้วนะครับ แต่ว่าภารกิจเรายังไม่จบ เพราะเดี๋ยววันนี้นัดผู้ปกครองกับเด็กคนหนึ่งที่จะมาคุยเรื่องของการฝึกซ้อมฟุตบอลเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ติดต่อมาทางเพจนะ ติดต่อมาทางเพจผมว่าอยากจะให้ไปซ้อมฟุตบอลให้ ก็เลยวันนี้ก็เลยนัดคุย ก็เดี๋ยวไปคุยกันดูว่ามันจะไปลงตัวตรงไหนนะ เราก็ยังไม่ได้รู้ว่าเขามีความสามารถขนาดไหน เพราะเราต้องดูว่า เด็กสามารถที่จะ ไปต่อในสายฟุตบอลได้ไหม มันไม่ใช่ว่าซ้อมไปเรื่อยๆ มันไม่มีจุดหมายมันคงไม่สนุก ก็เดี๋ยวนัดหมายไว้ ตอนนี้ก็จะได้เวลาแล้วแหละ จะลงไป เจอที่นัดหมาย ตอนไปที่แม็กแถวบ้าน โอเค ก็ไปนั่งรอที่นู่นดีกว่า ไม่แน่ใจว่าเขามากันหรือยัง ไปครับผม ลุยดีกว่าเรา ไป ก็น่าจะยังไม่มา เดี๋ยวจะรอแถวนี้ก่อน
อะไรก่อนเลยครับ
ซ้อมมาพี่ก่อนก็ได้ครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้าง ชื่ออะไรครับ ชื่อเล่นอะไรครับ ไทหยาง
ภาษา
แปลว่าอะไรครับ
ถ้าอยากแปลว่าดวงอาทิตย์ครับ แปลว่าดวงอาทิตย์แล้วก็ หยางก็เป็น หยางก็ตั้งมาจากแม่ทัพหยางครับ ก็คืออยากให้ลูกมีลักษณะเหมือนแม่ทัพหยาง
แล้วชอบฟุตบอลไหมครับ ชอบเล่นไหม ชอบประมาณไหนอะ ชอบที่สุดในโลกหรือว่าชอบเฉยๆชอบเพราะพ่อบังคับหรือยังไง
ไม่ต้องเกณฑ์คุยกันเลย
คุยสบายๆไม่ต้องซีเรียสปีนี้เท่าไหร่อายุเท่าไหร่ครับ 9 ขวบ เรานั่งพูดคุยกันอยู่พักใหญ่แล้วครับ ก็ถามไถ่ความเป็นมาของน้องไทหยาง ว่าความเป็นมายังไงมีเป้าหมายอย่างไร จะได้เตรียมแผนในการที่จะฝึกซ้อมได้ถูก จบสุดท้ายก็ดีลข้อตกลงซึ่งกันและกันครับ และเริ่มฝึกซ้อมกันในสัปดาห์ต่อไป โอเค ก็จบการสนทนาไปที่เรียบร้อย หมดไป1วันสำหรับวันนี้ ก็ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย นี่ก็ สองทุ่มครึ่งแล้ว ก็จะเป็น1วันที่วุ่นวายหน่อย วันอื่นๆก็จะมีวันสบายๆบ้าง วันนี้มันเป็นวันหนึ่งที่วุ่นวายเฉยๆ สลับกันไป ก็เดี๋ยวจะกลับบ้านไปพักผ่อน แล้วก็หาอะไรกิน แล้วก็นอน ตอนนี้ก็เริ่มจะหมดแรงและแบตเริ่มหมด ก็ลาไปตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน สู้ๆครับ